ของมาถึงแล้วครับผม ของมาถึงแล้ว สั่งมาตอนโปร 99 ในราคา 2,024 บาท มันเป็นโช้ค เขาว่าเป็นโช้คใส่ VIGO ตัวสูงเขาว่า standard ผมสั่งตอนโปรมันก็ได้ถูกนะ ยี่ห้อ อ่านบ่ออก อีกคู่หนึ่ง คู่หนึ่ง คู่หลัง คู่หลัง เดี๋ยวผมแกะก่อน ผมจะเอาไปใส่โต้สูงนั่นล่ะ แต่ตอนนี้รถบ่ได้อยู่นี่ รถอยู่สวน ใส่ตัวสูง พี่น้อง ในราคา 2,024 บาท โช้คหลัง เดี๋ยวผมสิลองแกะดูข้างในก่อนว่ามันเป็นยังไง แกะจั่งใดล่ะบัดนี้ เอ้า โอ้นี่ เปิดตัวข้างๆ โอ้ย เวลาหน่อยมาเลย เอา เห็นบ่ มาถ่ายใกล้ๆ เบิ่ง สีอะไร ผมว่าน่าจะเป็นโช้คใหม่นะครับ เอา เขาเปิดทางครับพี่น้อง ไป โอ้ เป็นโช้คใหม่ เกน 20 มิล ว้า ยังสวย เอาเปิดให้เบิ่ง โอ้ สวยมากเลย นี่ สวยมาก สวยมาก พี่น้อง อันนี้คืออะไรนี่ อาจจะมันเป็นแบบนี้บ่ นี่ เท่มาก ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะถ่ายตอนวิธีการใส่ครับผม วิธีการใส่ให้เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด มันหนึบ มันนิ่มบ่ เพราะว่าโช้คตัวเก่ามันตายแล้ว เวลารถตกหลุมตกทางสิ โอ้ย เจิดเข้าไปทางหน้า <laughs> มันเด้ง มันเด้ง เด้งมากเลย เวลาเขาโค้งเขาหยังสิ มันปัดมากเลย โช้คเดิมมัน เพราะว่ารถผมมันก็หลายปีแล้วเนาะ VIGO ตัวเก่าเครื่องเท่าใด เครื่อง 3,000 นะ แต่โช้คหน้าผมเปลี่ยนใหม่แล้วล่ะ โช้คหน้าแต่บ่ได้เอายี่ห้อนี้ดอก อันนี้ลองๆ เบิ่งครับ โช้คหลังก็เลยเอายี่ห้อนี้ ลองๆ เบิ่งว่ามันสิหนึบบ่ เขาว่าหนึบอยู่ เขาว่ามันเป็นโช้คน้ำมันล้วน เขาว่าโช้คน้ำมันล้วน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็จะเปลี่ยนใส่คันนี้นะครับผม โช้คมันตาย มันใส่มาหลายปี อ้าว อยู่ฝั่งไหน โอ้ย ฝั่งพุ้น โอ้ มันสลับกัน อันนี้โช้คเดิมครับ โช้คเดิม VIGO ตัวสูง ตัวสูง ครับผม หลังจากได้ถอดออกแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นโชคเดิมมัน ผมบ่ได้ ถ่ายตอนวิธีการถอดเพราะว่ามันสิใช้เวลานานจนเกินไป ผมว่านะครับ ผมก็เลยถ่ายตอนผมถอดแล้ว ถ่ายตอนถอดเสร็จนะครับนี่ โชคผมว่ามันน่าจะตายนะ ถ้าเบิ่งนี่ผมจะลองให้มันเด้ง นะเห็นบ่ผมว่ามันน่าจะตายแล้วนะโชคมันนะ เวลาเฮาเขาโค้งจั่งซี้เขาโค้งที่โค้งแห้งๆหรือว่าตกหลุมแห้งๆมันเป็นบ่ล่ะ เวลาผมตกหลุมแห้งๆปั๊บจั่งซี้เนาะโชคเห็นบ่ มันเด้งในพวกนี้ อันนี้คือโชคเดิมมันผมถอดออกน่าจะแตกนำปัญหามัน นี่นะครับ อันนี้โชคเดิม ตัว3,000ครับผม เราก็จะเปลี่ยนโชคตัวนี้ใส่ครับผมใส่แทน อันนี้เป็น เกน 20 มิล ของแบรนด์นี้ แต่ผมอ่านบ่ออกออโต้อะไรนี่บ่ฮู้อ่านบอก นั่นนะครับเป็นเกน 20 สีปีดปาดกันเลยทีเดียวสีเขียว เริ่ม ทำการใส่กันเลยนะครับอันนี้มันจะเป็น เบอร์17ที่คันเขาไว้อันนี้ค้อนไว้ตะเคาะเขาไปใน อันนั้นมัน โอ้โหมัน แต่เอาค้อนไปไว้ตะเคาะเอาจะทำการเริ่มใส่กันเลยนะครับ เริ่มใส่เลย เริ่มใส่เลย แล้วฉีดนี่ก็มันถึงจะ ลื่น เอา ชงมา โอ้โหสวยงามมากเลยพี่น้อง ค้อนต้องใช้ค้อน โชว์เนินมากเลย ต้องใช้ขอนเอาขอนมาเนี่ย มันคือบ่ล่ะ ใส่ ยากครับผมใส่ยากมากเลย <laughs> ดูใส่บ่เก่งวะ ข้างหนึ่งต้องเอาจระบีใส่ก่อนได้คิดว่า อาจจะเอาจระบีใส่ก่อน อันนี้ผมถอดมาใส่จระบีนะครับ เมื่อกี้มันใส่ยากมากเลย ผมเลยถอดมาใส่จระบี เพราะว่ามันบ่ได้ขึ้นแผ่นคือเขา มุดมาใส่ข้างล่าง โอ้ใส่ยากเลยพี่น้อง ใส่ยากครับบ่แม่นสร้างป้อมบัดนี้ อิหยังก็บ่สู้ความพยายามครับผม <laughs> ฝุ่นก็ตายอีก โอ้ใส่ยากมากเลยพี่น้อง ขนาดเอาจระบีเทียนใส่นะนี่ ว่ามันเป็นสนิมบ่บ่จักดอก ได้บ่ครับ น่าจะได้อยู่ บ่ โอ้ยถึงถึงครับถึงถึงถึงได้อยู่ได้อยู่ เอาผ้ามาให้เช็ดมือแหน่ นี่มันก็สิประมาณนี้ครับผมใส่โชค เจ้าของนี่ครับปัญหามันนี่ นี่นะ นี่ข้างล่างข้างล่างอาจจะใส่ง่ายกว่าบนบ่มันงัดได้
โอ้ โอ้ไม่ยังคนไปหาไม่ไปหาไม่ ประมาณนี้ได้บ่
ลองเอาน็อตขันมาก่อนครับ ได้บ่ ประแจใส่เบอร์17เลยครับผม ขันเข้า
ชูเก่าหน่อยจะตาย
แหลมเลยครับพี่น้อง แหลมเลย สีเขียว ความแข็งแรงครับความแข็งแรง ใส่อีกฝั่งหนึ่งครับผม เมื่อกี้ฝั่งนั้นใส่ยากมากเลย แต่ต้องฝั่งนี้ครับ ใส่ง่ายไหม
โอ้ฝั่งนี้มันจังหวะมันบ่มีให้ใส่เลยพี่น้องเออ อันนี้ก็ยังสูงฝั่งนี้ยังสูงอย่าง สองคนมันบ่เข้าเลยนี่มาเฮ็ดจังได สองสูงก็ยังบ่ได้พร้อม
บอกมันเอามือมาสอนมาทางคาสีแน่นี่ดึงเข้าไปแน่ จังน้อยๆนี่สอนมาทางคาสีเทิงนี่
ข้างหลัง
พี่อยู่ข้างๆบางคนฟังพี่ สู้บ่ยังไง
เอ๊ะ
พูดฟังพี่เห็นบ่นี่ นี่มือเขาเห็นบ่นี่เอามือดึงโซเข้าไป กดเข้าไปเลยเอาเด้อ
อืม
เอาเด้อเอาเด้อ
เอา
โอเค
ลุกขึ้นมาก่อน มันคืออย่างมันดึงบ่ไปมันปล่อยต่อเขาแล้ว
บ่ได้เลยแล้วตัวเขาไปเอาถึงสายยังวะนี่
เอาที่ มาบ่ สั้นนะตอกจังน้อยบ่ตอกหิวเขาบ่ มันบ่ตรงบ่มันตรงบ่นี่
ดง
ตอกจังน้อยแล้วบ่ตอกหิวเขาบ่
ไม่ต้องอ่อนรีบ พ้นไปไหน นี่ แอนบ่
บ่ตอกหิวเขาได้
มันเป็นลูกย่างมันตองสิของเขาได้
มันก็ตอกพูดมันก็ไหลเข้าไปเรื่อยตัว แล้วก็ถอยมีถอยบ่ล่ะ เอาซ้ายมาซ้ายเบิ่ง
คนหน่อยบ่ มันเขาบ่ ไม่เขาบ่ตั้งแต่ตีเขาเลยตั้งแต่เขาแล้วบ่เขาแล้วตีเขาไปตีเขาไปนี่สายมันเอาสายมันตีกันแล้วไปดึงเขาเขาเขาตีเขาไปเลยตีไปได้มันนะตีตีตั้งไปเลยเอามือดันเขาไปเลยตีเขามาก่อนตอนแรกเอามือดันเขาไปแล้ว เอาเสียบมันดันบ่ ขยับไปขยับมาสินะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คือบนขันหมดไปเลยเราไม่สั่นขันหมดเลยก่อนทุบมาจังหน่อยดิทุบไปแล้วแต่ว่าจะบ่มา โอ้ใส่ยามาเลยใส่ยามาไปซอยกัน โอ้
ต่อครับผม เมื่อกี้ใส่ยามากเลย ใส่กันสองคนเมื่อกี้อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะขัน ออกแจขันออกเลย
เห็นปะ ถ้าเอียงก็จะใช้ยังใส่เวลานะเพราะว่ามันมีแผ่นมันใส่ลำบาก ทั้งหมดมาใส่ขอบ เขา
เดี๋ยวค่อยขันล็อกครับ ตัวลังหน่อย โอ้โหตากล้องทุ่มเทมากเลยครับ หมดกับว่าถ่ายน้ำใส่ของรถครับผม <laughs> โอ้ย เริ่มแน่นแล้วเอาแล้ว เบิร์นให้มัน ล็อกทีนึงครับเพื่อความชัวร์ อันนี้ผมเอาดามเสริมมามันถึงจะเบา ทำเอง เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์ แล้วน็อตหลุดน็อตคลาย เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จครับผม เป็นอันเสร็จสิ้น ท้ายช่วงสองฝั่งเนี่ย โซ่สองฝั่ง สวยเลยครับผม สีเขียวปี๊ดๆเลย ขอทาไปเลย อ้าวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วครับผม เอาไว้ซ้ำนี้แล้วคลิปก็เพิ่งทำเนาะเพิ่งทำคลิปก็ ธรรมดาก็ ผมก็ใส่เองมันก็เลย ยากลำบากเนี่ยมันก็ ถือว่า แล้วก็หูเนาะ <laughs> ว่าโชคแตก น่าจะดีขึ้นได้มัน ก็บ่ฮู้ครับต้องลองไปขี่เบิ่ง เอ้าสำนี้